สำหรับผมก็ไม่ใช่สายที่จะมารีวิวร้านกาแฟหรืออะไรทำนองนี้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเมื่อวานผมได้รับโทรศัพท์จากน้องที่ศูนย์นะครับ ให้มาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเพราะตอนเนี้ย กำลังจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ Solar Grove นะครับสำหรับใครที่ใช้ Solar Grove เนี่ยก็อยากให้ดูคลิปนี้นะครับผม
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ศูนย์ Royal Enfield ชะอำนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ บรรยากาศก็ กี่คนออกไปทดสอบรถกันแล้วนะครับ ก็จะคนบางเบา เดี๋ยวเราจะมา ถามนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถยี่ห้อเนี้ยมันเป็น แบรนด์อะไรใครผลิตนะครับแล้วก็โรงงานอยู่ที่ไหน เพราะว่าบางคนเนี่ยมองว่าเป็นรถจีนแล้วก็ ไม่กล้า ผมไม่ได้รับสปอนนะแต่แค่รู้สึกว่าเออผมใช้อยู่แล้วมันมันรู้สึกว่ามันใช้ง่าย มันไปได้ทุกที่จริงๆอ่ะ นะครับ
ใส่หมวกกันน็อกต้องรัดขานะลูก หัดใส่หมวกกันน็อก
ที่อะไรนะครับ
เอ่อผมชื่อเอครับก็เป็นเซลล์ของบริษัทเอาเอ่อบริษัททิเล่มอเตอร์ซึ่งดูแลในส่วนของแบรนด์ของโซล่าในส่วนของ product ตัวนี้นั่นเองครับผม
เอาผมเข้าประเด็นเลยแล้วกันวันนี้
ได้เลย
มีแต่คนบอกว่ารถอันเนี้ยก็คือ รถจีน
ครับผม
แล้วบางคนก็จะบอกว่ามันคือรถไทยแต่
ครับ
part จีน
ครับ
จริงหรือเปล่าพี่
คืออันเนี้ยผมยอมรับตามตรงก็โอเคแหละเพราะรถหลายๆแบรนด์ในประเทศไทยก็จะมีส่วนอย่างนั้นอยู่แต่
ครับ
ของเราอ่ะจะมีให้ได้มากกว่าในหลายๆแบรนด์ของเราอ่ะมีโรงงานตั้งอยู่แถวในโซนของลาดกระบังจะเป็นในเขต free zone
ครับ
ซึ่งพื้นที่กว่าสองร้อย สองร้อยเอ่อสองร้อยไร่ ซึ่งตรงนั้นเป็นเขต free zone ซึ่งทำส่งออกในอนาคตซึ่งเราอ่ะมี part spare อย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสต็อกพูดง่ายๆว่าทุกอย่างอ่ะและอะไรบางอย่างก็มีใช้ในไทยด้วยเหมือนกันซึ่งกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของคนไทย ใช่อย่างพวกทำสีทำอะไรก็ทำในไทยทั้งหมด part เบิกได้แทบจะ อะไหล่บางตัวก็แทบจะใช้ทดแทนเลยได้ด้วยซ้ำไปครับ
ก็คือพี่กำลังจะบอกว่า
ใช่
มั่นใจเรื่องอะไร
แน่นอนไม่มีปัญหาครับ
ก็คือ ถ้ามีปัญหา
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังประเมินว่าทีม service เนี่ย
ครับ
ถ้าทำงานเนี่ย พี่บอกพี่สามารถบอกได้เลยไหมว่าทีม service เนี่ยสามารถวิ่งออกได้ทั่วประเทศ
ได้ครับก็คืออย่างที่บอกครับทางเราอ่ะในส่วนของรถเนาะพูดถึงเรื่องการรับประกันก่อนเรามีการรับประกันเอ่อสามปีสามหมื่นโลตามระยะเวลาการใช้งานในเรื่องของการใช้งานปกติครับแล้วก็ในส่วนของตัวแทนจำหน่ายเราก็มีทั่วประเทศเอ่อมากกว่าหกสิบแห่งทั่วประเทศนะครับณปัจจุบันนะครับณอัปเดตปัจจุบันซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายตัวแทนซ่อมแล้วก็ทีมงานในส่วนของฝ่ายขายแล้วก็ในส่วนของ service ซึ่งเรามีการอบรมกันเป็นอย่างดีหากมีปัญหาก็สามารถเอารถเข้ามาหรือว่าทีมงานสามารถเรียกรถเข้าไปซ่อมในกรณีฉุกเฉินได้เช่นกันสามารถพูดคุยกับทีมงานของร้านได้ทางเราจะบริการให้เต็มที่ครับ
อ่า อย่างที่ผมใช้รถมา
ครับเป็นไงบ้าง
ผมชอบนะ
ครับ
การใช้งาน
ครับ
สนุกกับมัน
ครับ
ขี่สนุกคือปกติแต่ก่อนผมขี่รถบิ๊กไบค์
ครับ อ่า
แล้วพอเปลี่ยน feeling มาเป็นแบบนี้รู้สึกมันได้รับอิสระในการขี่เราสามารถกล้าที่จะกล้าที่เปิดเส้นทางใหม่ๆ
อ่าครับผม
เปิด เปิด way ใหม่ๆออกไป
อืมครับ
แล้วก็ เวลาผมไปต่างจังหวัด
ครับ
ผมว่าเอาคันนี้ ขึ้นรถกระบะไป
อ่าฮะ
แล้วไป จอด แล้วก็เอาลงไปเที่ยวเงี้ย
เอาไปลุยไปวิ่งอ่าไปลุยกับมันเพราะรถ
ไปลุยไปวิ่ง มันสบาย
ออกแบบประมาณด้วย
ครับ
concept ของรถอย่างที่บอกครับตัว Grove Cross ตัวเนี้ย concept ชัดเจนอยู่แล้วบุกลุยวิ่งปกติได้ลุยป่าได้ตาม concept ด้วยเครื่องยนต์ตัวเล็กเห็นตัวเล็กอย่างนี้เครื่องยนต์ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ
อ่า
ตัวเนี้ยด้วยสมรรถนะของตัวรถแล้วบ่งบอกสามารถไปได้แน่นอนชาวไร่ชาวสวนหลายๆคนก็ชื่นชอบดีไซน์ประมาณนี้เหมือนกัน
อันนี้ผม ถามเรื่องหนึ่งมีมีผมคุยกับช่าง
ได้ ครับ
นะครับอันนี้ผมไม่รู้พี่รู้เรื่องของเทคนิคมากน้อยขนาดไหนนะเขาบอกว่า
อืม
มันเป็นเครื่องของเจ้าตลาด
ครับ
แล้วก็ เพิ่มช่วงชัก
ครับ
อันนี้เป็นช่างที่ผมรู้จักเขาบอก
อ่าอ่าฮะ
อันนี้ผมไม่รู้พี่รู้เปล่าอันนี้
อ่าอ่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจในเรื่องข้อมูลเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างเครื่องยนต์อ่ะเรามีการทดสอบจากเอ่อหลายๆที่แล้วแหละมีการทดสอบก่อนที่จะนำมาจัดจำหน่ายแล้วก็หลายๆอย่างเหมือนกันก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆจนเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี่แหละ
อันนี้
เพราะต้องยอมรับผมพูดตรงๆนะผมเชื่อว่าแบรนด์ที่เข้ามาใหม่ๆมันก็จะมีปัญหาในช่วงแรกๆและหลังจากนั้นเราก็จะมีในเรื่องของการปรับตัวปรับ
ใช่ใช่
part ปรับอะไร
คน
ให้ใช้ในปัจจุบัน
ใช่อย่างผมอยู่ในในกลุ่มโซล่านะครับมันจะมีเพื่อนๆด้วยนะผมก็เอารถให้ดูว่าขี่เป็นยังไงอะไรไง
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ ครับ
ก็จะมีคนเข้ามาแบบบูลลี่รถจีนนู่นนี่นั่นเสร็จ
อ่า
แต่คราวนี้ก็พอบูลลี่เรื่องของรถจีนไม่พอบูลลี่เรื่องของการกินน้ำมัน
ครับ ครับ
ถ้าที่ผมขี่มานะครับ ตอนนี้ตอนแรกอะรถมาล็อตแรกเลยอะที่ผมโดนมาก็คือ
ครับ
คาบูมีปัญหา
อ่าฮะ
อ่าคันนี้แต่ว่าบริษัทก็มายกไปให้เลย
ครับ ใช่ครับ
ไปเปลี่ยนคาบูหรือไม่รู้เขาทำอะไรบ้างนะแต่ตอนนี้อัตราการกินของผมก็อยู่ที่
ครับผม
สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า กิโลลิตร
โดยพื้นฐานอย่างที่บอกอ่านี่ผมแจ้งก่อนอย่างรถคันนี้เป็นรถยนต์เอ่อรถจักรยานยนต์ในแบบคาร์บูเรเตอร์
อืม อ่าใช่
คือถ้าเทียบกับหัวฉีดอ่ะมันก็จะ
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วถ้าเทียบในเรื่องของการประหยัดแต่ถ้าเรื่องของการปรับจูนการ
ครับ
maintenance คาบูยังไงก็ถูกกว่าอ่ะล้างคาบูเต็มที่แปดสิบบาทร้อยหนึ่งแต่ถ้าเป็นหัวฉีดเวลาพังขึ้นมามี
อ่า ใช่ใช่
สองสามพันแน่นอนแล้วรถประเภทเนี้ย
นี่แหละ
ลุยขนาดเนี้ย
แล้วไปที่ไหนก็ช่างทำได้
ใช่ที่ไหนก็ทำได้ใช่มันง่ายมันง่ายผมมองว่ามันง่ายแล้วก็อีกอย่างอ่ะพอรถหัวฉีดพอไปเจออะไรพังๆเอาละระบบมีปัญหาเซ็นเซอร์อะไรหลายๆอย่างซึ่งรถกลุ่มนี้ผมมองว่าตัวคาร์บูเรเตอร์น่าจะตอบโจทย์กับรถประเภทนี้มากกว่า
ทำได้ ครับ ใช่เพราะมันมันมันใช้ลุยไงไปบ้านไปคือไปทางชนบทอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ถูกต้อง มันไปได้
มันไปได้แล้วก็ยังมีช่างที่เราไม่ได้บอกเขาชนบทนะคือเขาเขาก็อยู่แถวนั้นเขาก็ซ่อมได้คนในพื้นที่อ่ะ
อ่ะช่างคนในพื้นที่แล้วกันอ่าคนในพื้นที่เขาดูแลได้ครับ
ก็ซ่อมได้แล้วมันก็
ถูกต้องมันดูแลง่ายครับและอะไหล่บางตัวอย่างที่ผมเคยแจ้งถ้าสมมติด่วนเขาสามารถใช้อะไหล่ทดแทนได้อย่างแบรนด์อ่าแบรนด์เจ้าตลาดเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างพวกสายเบรกเรือนไม้ผ้าเบรก
อืม เจ้าตลาด ครับ อืม
ผมพูดได้เลยว่าใช้แข่งกันได้แต่ผมไม่ขอแบบประมาณนั้นแล้วกัน
ใช่มันมันมันอันนี้มันคือสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ตอนที่ซื้อก็คิดว่าเออเฮ้ยมันมันจริงมันมันจะมีรถสักคันไหมตอนนี้ผมจะออกคันนี้นะ
ใช่ ครับ อ่าครับ
ตอนแรกผมจะบอกเจ้าตลาด
ครับ
รู้ใช่ไหม
อ่าพอทราบพอทราบครับ
อ่า มีรุ่นหนึ่งอ่ะ
อ่ามีรุ่นหนึ่งแล้วครับอ่าโอเคใส่ประมาณแสนนิดถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอ่ะ
แสนอ่ะ อ่า นั่นแหละเรามามองเรื่องเรื่องการใช้เงินของเราผ่อนเผินอะไรแล้ว
ครับ
เฮ้ยมีถูกกว่าไหมผมก็ไปอีกเจ้าหนึ่ง
อ่าฮะ
หกเก้าหกเก้า
อ่าเจ้าเจ้ารองเจ้ารองมันจะเป็นเจ้ารองอ่าโอเค
เจ้ารองหกสิบเก้าแต่ไม่ได้ของแต่งเลยนะ
ไม่มี
อ่า ไอ้นี่อยู่เนี่ย <laughs> เพิ่งโผล่มาไงไม่รู้
ใช่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกราคามันไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกัน
อ่า
อ่ะพี่ซื้อในราคาสี่กลางๆแล้วกันประมาณสี่กลางๆราคานี้แล้วกัน
ใช่ ใช่ นั่นแหละ
ตัวเนี้ยก็จะได้ทั้งในเรื่องของถ้าเทียบกับก็จะมีในส่วนของยาง ชัดเจนเนาะ
มันมันเขาเรียกว่ามันก็ ไม่ได้ถึงขนาดว่าดีเวอร์
อ่าไม่ได้ดีมาก
มัน สมกับราคา
ครับผมราคาจับต้องได้
จับต้องได้
ครับ
ใครที่ชอบเที่ยวมันจับต้องได้ขอเรื่องเรื่องเรื่องที่แบบชี้เป้าเลยนะพี่
อ่าฮะ
ประสบการณ์ของของ ของบริษัทที่ทำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครั้งแรกหรือเปล่า
ครับ จริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับว่าเอ่อทางบริษัทอ่ะก็ทางนายมีประสบการณ์ก็เคยดูแลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ในผมไม่ขอเอ่ยแบรนด์แล้วกันก็คืออยู่ในต่างประเทศก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วหลังจากนั้นก็ใช่ครับอยู่ญี่ปุ่นถูกต้องครับแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมา
อยู่ญี่ปุ่น
ทำในส่วนของแบรนด์ในส่วนของนี้ซึ่งโรงงานก็ก่อตั้งมาค่อนข้างหลายปีแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งจะลงในบูธ Motor Expo เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในบูธ Motor Expo เมื่อปลายปีอะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวสารของแบรนด์ในส่วนของ Alpha และ Solar ก็จะเห็นอยู่ว่าจะมี product ไปโชว์ที่บูธซึ่งปีนี้ทางเราก็จะเข้าในบูธของ Motor Expo เช่นเดียวกันก็จะมี product line up ใหม่ๆให้ไปดูกันเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีรถพวกนี้เข้าไปโชว์ในงานด้วย ยังไงก็ไปเจอเจอในงานได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่า โรงงานของเราพื้นที่กว่าสองร้อยไร่เป็นพื้นที่เขต free zone ซึ่งทำเรื่องในการส่งออกในอนาคต ด้วยซึ่งพูดง่ายๆว่าเราอะลงทุนไปจดทะเบียนเริ่มต้นกว่าประมาณห้าร้อยกว่าล้าน ซึ่งเยอะมากครับ
ซึ่งคนไม่รู้บริษัทเนี่ยก็คือก็คือพูดกันตรงๆง่ายๆนะครับชัดเจนก็คือเขามีประสบการณ์ในการเกี่ยวกับการเรื่องของการประกอบรถ
คนไม่ทราบถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
อย่างชื่อแรกก็คือแฮร์รี่บอย
ใช่ครับเป็นบริษัทก็ในเครือประมาณนั้นครับองค์ประมาณนั้นครับ
อ่า ก็คือก็คือไม่ใช่อยู่เฉยๆมาทำ
ถูกต้องครับประมาณนั้นเลยก็จะอยู่พวกอย่างพวกชุดสีพวกอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงแล้วก็ทีมเรามี อาร์ แอนด์ ดี ของตัวเองด้วยในการออกแบบ
มีอาร์ แอนด์ ดี แล้วนะ
มีครับมีครับ มีแล้วครับ
อาร์ แอนด์ ดี จะไปถึงหัวฉีดไหม
ติดตามยังไงลองติดตามในช่วง Motor Expo แล้วกันว่าว่าจะมีหรือไม่มีแล้วก็มีแน่นอนแต่ผมเชื่อในอนาคตมี
เฮ้ย เฮ้ยพูดอย่างนี้แสดงว่าแบบว่า
มีผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นเขามีแววตาที่คิด
ครับ
ว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดี
ใช่เพราะว่ามันอย่างที่บอกแหละครับว่าแต่จริงๆในอนาคตมีแน่นอน
ถ้านั้นผมบอกได้เลยว่ามี
เอา เอาผมไม่ได้พูดนะครับโอเคแต่เอาประมาณนั้นแล้วกันแต่ว่าทีมเรามี
ก็
อาร์ แอนด์ ดี แล้ว
ก็โอเค
ยังไงก็ต้องไปทางข้างหน้าแน่นอนครับ
ก็อยากผมอ่ะไม่ได้สปอนนะ
ครับ
ผมไม่ได้สปอนจากบริษัทนี้นะแต่ผมเนี่ยเข้าใจว่า
อ่าฮะ
คนไทยอ่ะ ควรจะมีรถ ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยอ่ะขึ้นมาแข่งขันกันเองสูงดีกว่าดีกว่าให้
ครับ ครับผม
ให้ของต่างประเทศเข้ามาแล้วแบบมาเอารายได้ไปอ่ะ
อ่าฮะ ครับผม
แล้ว คนไทยก็มีงานทำ
ใช่ครับ
แต่บริษัทพี่เขาจ้างพม่านะครับ
คนไทยครับคนไทยครับคนไทยครับคนไทยคนไทยอยู่ครับคนไทยปกติครับโอ้โหคนไทยคนไทยคนไทยโอ้ใจเย็นโอ้โหนั่นแหละประมาณนั้นเลยครับก็อย่างที่บอกแหละครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไร
อ๋อคนไทยฮะ เออคนไทยฮะ
เรื่องเรื่อง part เรื่องอะไรสั่งได้ครับการรับประกันสามปี สามหมื่น โลเรามีบริการ service
นี่แหละผมชอบสามหมื่นโลเนี่ยผมจะได้ถลุงมันให้สุดๆไปเลย
ในส่วนของการบริการตรงนี้ครับ ใช่ครับตัวนี้ใช้งานเนี่ยเต็มที่เลยครับรถตัวนี้ก็
สามหมื่นโล พูดเลยนะครับว่า ทีม service ต้องมายกรถผมอีกแน่นอน เพราะผมไปอ่ะ
บุกป่าฝ่าดงเต็มที่เลยใช่ไหม
เอ้า ผมใช้อ่ะผมใช้เต็มที่ก็คือสามหมื่นโลผม ผมเต็มที่กับมันนะครับ
ใช่ครับนั่นแหละฮะอย่างที่บอกว่าตัวนี้
ยางใกล้หมดยัง
อุ้ยยังไม่หมดง่ายหรอกตัวนี้โช้คปรับได้นะผมบอกก่อนโช้คปรับแข็งอ่อนได้คืออย่างตัวนี้จะมีคุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งในราคานี้นะราคาสี่หมื่นกว่าได้โช้คที่สามารถปรับแข็งอ่อนได้
อ่าผมปรับไปแล้ว อ่า
ได้โช้คแบบ บอกเลยว่าผมว่าราคานี้หายากนะในการที่แบบได้โช้คแบบนี้
ผม ในความคิดนะผมไม่รู้พี่เลนจะใช้มันพังเลย โช้คอันเนี้ย ผมชอบมันว่า อยากลองดูดิว่ามันจะพังแบบ
มันจะไปได้สุดขนาดไหนใช่ไหมอ่านั่นแหละอย่างที่บอกเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปกติราคาเนี้ยไม่ค่อยมีในตลาดนะถ้าพูดตรงๆ
มันจะไปได้สุดขนาดไหน นี่ยังไม่ว่างเดี๋ยวว่างอ่ะเอาคันนี้ขึ้นเขาโจมเลย
ขึ้นเขาอ่ะกระโจม
เขาโจมเขาโจม
ลองดูมามามาเวนี้แล้วไปให้สุด มาเวนี้แล้วไปให้สุดผมบอกเลยผมว่ามันไปได้
ไปได้ไปได้อยู่แล้ว
ไปได้อยู่แล้วเครื่องร้อยยี่สิบห้าด้วย
มันไปได้อยู่แล้วแล้วไปง่ายกว่า คราวที่แล้วที่ขึ้นอีกจะบอกคราวที่แล้วรถใหญ่ไหมโอ้โห
ผมบอกเลยเห็นอย่างนี้นะหูกำลังกำลังช่วงต้นเขาจัดมาก
ใช่ต้นจัด
ต้นจัดมากๆผมบอกเลย
ต้นขี่สนุกอ่ะ
ใช่ต้นขี่สนุกเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะคนจะรู้เลยว่าพุ่งปึ๊กปึ๊กปึ๊กกำลังแบบ
ต้นขี่สนุก อ่า แต่ปลายนี้ปลายนี้ก็คือมองซ้ายขวาอย่างเดียวไม่ต้องมองข้างหน้าก็ได้นะครับ
มันเลยแหละ คืออย่างที่บอกแหละด้วย concept รถมันเป็น
ดูวิวไปเลย
วิวอ่ามันเป็นแนวนี้อยู่แล้วจะจะไปเน้นแบบอุ้ยวิ่งสองร้อยร้อยยี่ร้อยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ด้วยเครื่องยนต์ร้อยยี่สิบห้าแล้วก็การ
ใช่ใช่ คือ
set up จะเป็นในเรื่องของการตะลุย
ใช่
ช่วงต้นช่วงเกียร์ต้นมากกว่าเป็นเรื่องของการ set up ของตัวรถด้วยครับจะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่า
ก็โอเค นะเดี๋ยววันนี้ที่นี่มีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ
ใช่
นะพี่เขาจ่ายตังค์ให้หมดเลย
โอ้ทางแบรนด์ดีกว่าใช่ว่าทางแบรนด์ผมเป็นคนดู
เอาทางแวนนะทางแวน
อ่าทางแบรนด์ผมเป็นคนดูแลดีกว่าครับแต่ในทางแบรนด์โซล่าทางแบรนด์โซล่าเนี่ยเป็นคนดูแลในเรื่องของกิจกรรมมีกิจกรรมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ฟรีด้านหลัง นะครับผมก็วันนี้ก็มีได้มีเกียรติได้ได้เกียรติจากทางลูกค้าด้วยมาร่วมงานแล้วก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราด้วย
ผมมาในฐานะ user นะครับไม่ใช่มาในฐานะที่เป็น ตั้งใจมาเป็นสปอนอะไรเขาไม่เกี่ยวนะครับผมมาในฐานะ user แล้วก็รู้สึกว่ามีข้อข้องใจดีแล้วที่เขามา
ใช้จริง ผมมาถูกวันด้วยผมมาถูกวันลูกค้าด้วยก็ได้มีโอกาสได้เจอกันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ก็คือเรื่องเรื่องอ่ะน้องปอนโทรมาพี่ถ่ายมันเครื่องฟรีพี่มา
ครับ อ่า
มาสิอะไรเงี้ยก็
ใช่
โอเคเพราะว่าเนี่ยผม ถ่ายไปเนี่ยจะสามพันหรือไงจะสามพันโล
อ่าฮะ เนี่ยมาเปลี่ยนได้เอาเปลี่ยนได้
สองเดือนสามพันโลนี่ถือว่าไงครับ
ก็ใช้เอาเรื่องเหมือนกันนะ มอไซค์ผมจริงๆเนี่ยผมใช้มาสามปียังไม่ถึงหมื่นโลเลยครับ <laughs> มอไซค์ที่บ้านสามปีผมใช้ยังไม่ถึงหมื่นโลเลยครับ
ผมว่าคันนี้นะ คันนี้แป๊บเดียวแหละห้าหมื่น
ผมบอกว่าแป๊บเดียวจริงๆขนาดผมมอไซค์อยู่บ้านนะสามปียังวิ่งไม่ถึงหมื่นโลเลยนะนี่แปลว่าผู้ใช้จริงเลยนะครับลูกค้า
ใช้จริงครับ
ใช้จริงใช้จริงครับเนี่ยบอกเลยใช้จริง
ใช้โหดด้วยบอกเลย
โหจริงโหจริงจัง
ใช่ อ๋อถ้าถ้าดูที่ผมมาถึงจอดรถก็ล้มแล้วอะ เอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาดู
นั่นแหละ
โอเคเรามานั่งกันทำไม
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวขอลาพี่พี่คือชื่ออะไรนะลืม
อ่าผมชื่อเอครับก็เป็นเซลล์ที่ดูแลพื้นที่ในเขตภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ก็คุยง่ายกันตั้งแต่ยาวไปจนถึงยะลาเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ผมดูแลถึงนั้นเลยครับ
โอเคนะ
ครับผม
แต่ที่นู้นก็มีมีมี service เหมือนกัน
มีครับมีมีดูแล
แล้วทีม service ไปยังไงอะ
อย่างที่บอกอะบางอย่างอาจจะต้อง train ผ่านออนไลน์แล้วก็ในส่วนของเราจะมีในส่วนของไลน์กลุ่มในการพูดคุยของทีมร้านแต่ช่างแล้วก็อบรมคือจริงๆก่อนหน้านี้เรามีทีม service ในการอบรมความรู้ของช่างแต่ละร้านแต่ละร้านแต่ละร้านอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมอยากให้แบบ คือเหมือนกับ ให้ช่าง
ครับ
ที่ที่อยู่ศูนย์ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
เขาแบบกล้าทำจริง แล้ว
อืม
ตอนเนี้ยที่ผมมีปัญหาคือเหมือนช่างเขาแบบ ไม่ค่อยกล้าที่จะลงมือทำ
กลัวที่จะลงมือใช่ไหม
กลัวกลัวเพราะว่ามัน กลัวว่าไอ้นู่นเสียไอ้นี่อะไรแล้วแบบว่าไม่กล้ารื้ออ่ะ ผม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 มีปัญหาอยู่นี้ไงบางทีผมคุยคุยกับช่างอะนะเขามีปัญหาเรื่องว่ากลัวจะ
อย่าง
เหมือนพอรื้อไปแล้วกลัวแบบเรื่อง warranty อะไรอย่างนี้
โอเค คืออย่างที่บอกอันนี้ผมแจ้งด้วยพื้นฐานของหลักการของบริษัทก่อนนะครับว่าปกติอ่ะคือด้วยทางที่เรามีตัวแทนจัดจำหน่ายมากกว่า หกสิบ แห่งในทั่วประเทศ ก็คืออยากให้เข้าอยากถ้าซ่อมแบบหนักๆก็คือให้เข้าในส่วนของที่เป็นตัวแทนจำหน่าย ตรงนั้นอาจจะมีในเรื่องของการรับประกัน warranty ก็คือทางร้านอ่ะอบรมซ่อมให้ ถ้าเขามีปัญหาเขาก็จะสอบถามทางทีม service ผมเอง เพราะในทีม service ก็จะมีผมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ผมก็จะทราบข่าวสารข้อมูลของลูกค้าว่าคนนี้มีปัญหาหรือว่า ทีมงานของร้านก็จะโทรมาคุยกับผมหรือคุยกับ service เพื่อที่จะรับทราบปัญหาของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน
อ่ะสมมติสมมติอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ อ่ะอีกเรื่องนึงว่ามาเลย
ที่มันมีปัญหาเลย
ครับ
สมมติ เนี่ยอย่างเงี้ย
อือฮึ
rack rack เนี่ยผมไม่ได้ซื้อของที่นี่
ครับ
ผมไม่ได้เอาชุดแต่งของนี่ผมซื้อแบบ custom เองเนี่ย
อ่าฮะ
ใส่อย่างนี้หมดประกันไหม
ไม่เกี่ยวเพราะว่าเราดูแลการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ตกแต่งขึ้นอยู่ลูกค้าอยากจะแต่งอะไรภายนอกเต็มที่เลยครับ
อ่า
ตรงนี้กระจกบาร์ท้ายไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าเราดูแลในเรื่องของเครื่องยนต์
อาจจะฟังดูเป็นคำถามที่ปัญญาอ่อนนะแต่มันมีมันมีคนกลัวจริงๆมันมีคนกลัว
มีลูกค้ามีมีมีลูกค้าหลายคน
อ่าสมมุติผมจะเปลี่ยน คอยหัวเทียน
อ่าฮะ
คอยหัวเทียนแบบแบบแต่งซิ่งอ่ะ
อ่าฮะ
หมดประกันไหม
ถามข้อหัวเทียนแต่งซิ่งไหมมันก็ดูต้องดูเป็นเคสเคสไปนะอันนี้ผมพูดตรงๆแล้วกัน แต่ว่าตามหลักอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็คือใช้ของเดิมนั่นแหละมันดีที่สุด แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนแล้วมันมีผลมากต้องมาเช็คอีกทีว่ามันมีผลไหมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันได้
อ่า
เรื่องพวกนี้เรามาคุยกันได้
อ่า
มันไม่ได้ มันเป็นหลักการของแบรนด์ทั่วไปผมพูดผมใช้คำนี้ดีกว่า
มันก็ยังบอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หมดเพราะว่ามันจะมีบางเคสที่แบบอ่ะถ้าตัวคอยมันพาให้รถมีปัญหา ตัวนี้มันก็จะมีเรื่องหนึ่ง
อันนั้นมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งอันนั้นก็ต้อง
มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เราจะวิเคราะห์แต่จริงๆอ่ะ
ว่าอาการที่มันเสียเนี่ย
ใช่ว่ามันเสียจากอะไร
มันเสียจากจากอุปกรณ์อะไร
ใช่แต่สมมติว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับหัวเทียน แต่ว่ามันไปคาบู อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องละมันก็ไม่เกี่ยวอ่ะอันนั้นมันก็จะเป็นจุดหนึ่ง
อ่า อ่า สมมุติว่าผมใส่คอย คอยไปนะคอยแต่งไปแต่คาบูโหน้ำมันท่วมเลย
ครับ อันเนี้ยต้องมานั่งเช็คอีกทีแต่คิดว่าจริงๆอ่ะโดยภาพรวมอ่ะทางเราก็จะดูแลเบื้องต้นให้อ่ะแหละเราก็จะดูแลเบื้องต้นให้ทุกอย่างแหละครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวมาคุยกันอันเนี้ย
แต่ก็เอาจริงๆนะ
ครับ
ไอ้ความคิดชั่วๆของผม
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ต่อให้หมดประกันผมก็ซื้อ part เขาได้เพราะ part เขาไม่ได้แพงอะไรมาก
part ผมไม่ได้แพง part ผมถูกมาก อย่าอย่าไปใส่อะไรเทียมเลยผมพูดลงอะไรผมก็มีเบิกไม่เกินวันก็ได้แล้ว ใช่วันสองวันเขาก็ส่งอะไรต่างประเทศมาให้แล้ว หรือว่าทางนี้มีถ้ามองว่าหรือว่า request ล่วงหน้าก็เดี๋ยวเขาสต็อกมาให้ไม่ยากครับตัวแทนจำหน่ายผม request ได้ทั่วประเทศฮะ
อืมอืมอืม
สบายใจได้ครับ
อย่างนี้ก็สบายใจนะฟังงี้ผมก็สบายใจขึ้น
ใช่ครับเรื่องอะไร สบายใจได้ครับ
โอเคก็วันนี้ก็ได้ข้อมูลบางส่วนนะครับแต่จริงๆอยากให้แบบช่างมาด้วยแต่ก็โอเคนะ
ครับ ทีมงานช่างผมไม่ได้มาด้วยมีแต่วันนี้ก็ในส่วนของผมก็มาร่วมมาทำในส่วนของกิจกรรมของร้านด้วยครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขาย ก็ยังไงก็ฝากแบรนด์ของเราด้วยละกันในนามตัวแทนของบริษัททีเลียนมอเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายในส่วนของแบรนด์ Alpha Valantis แล้วก็ในส่วนของ Solar นะครับผมก็เป็นตัวแทนก็มีตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศมากกว่า หกสิบ แห่ง แล้วก็ปลายปีนี้เจอเจอกันในกิจกรรม Motor Expo ที่เมืองทองธานีครับทางเราไปนู่นด้วยกัน
ก็ต้อง ขอบคุณพี่เอนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้โฟกัส
ครับผม
Alpha Vantis เพราะว่าผมเป็น user ที่ใช้คันนี้
คันนี้
ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่มีข้อมูลของ Alpha Valantis นะครับใครที่ดูอยู่ก็
ครับ
อ่า ผมมีเพื่อนนะครับน้องบอลทำไปแล้ว Alpha Atlantis กับพี่โอม
อ่า
นะครับ เขาทำไปแล้วล่ะของตัวนั้นแต่ผมอะผมชอบคันนี้ผมชอบสายนี้นะโอเคนะนี่ก็นอกจากจะมี ส่วนของ Solar Group นะครับก็มี Alpha Atlantis ผมจะลุยเข้าไปใน shop ดูนะครับ ในนี้มันก็จะมี ตรงนี้อย่างเท่เลยเนี่ย ตัวนี้ Bullet สามห้าศูนย์ ว้าว สวยดีนะ แต่ถ้ายังไม่มีเงินก็ไม่ซื้อนะครับผม <laughs> ผ่อนไม่ไหว ถ้ายังผ่อนไม่ไหวผมก็ไม่ซื้อ ทุกคนเวลาจะออกรถก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องงบประมาณงบประมาณแล้วก็ เงินก่อนนะครับถ้าไปทางด้านเนี้ย เรื่องของงบประมาณนี่สำคัญนะครับชีวิตเราไม่ใช่อยากได้อย่างเดียวอย่างเดียวไม่ได้นะครับ อืม นี่นะครับก็จะเป็น ตรงนี้เป็น Royal Enfield ครับ ทำไมห้องของ Royal Enfield แอร์เย็นกว่าห้องนู้นนะครับ <laughs> เกี่ยวไหม เอ๊ะ เอาผมเปิดให้แอร์มันเย็นน้อยๆหน่อยแล้วกัน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น โชว์รูมของ Royal Enfield แต่จริงๆเราขี่โซล่ากลับไปโซล่าดีกว่า เพราะโซล่าอยู่นี่ครับ โซล่าแอร์ก็เย็นนะห้องนี้แอร์เย็นอยู่เหมือนกัน นะครับสคูมาดิสคูมาดิ โซล่านี่ก็อยู่ข้างหน้าเลยนะครับติด ห้องกระจกเลย โดมิน่าสี่ร้อยอยู่นี่แอบอยู่นี่คันหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ลดราคานะ อยู่กี่หมื่นนะ เจ็ดหมื่นป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ ตัวแรงนะท็อกจัดคันนี้ ครับ อ่าเดี๋ยวออกมา อันนี้พาพาทัวร์เฉยๆนะ ศูนย์ Royal Enfield นะครับ นี่มาหาน้องปอนนะน้องปอน คันนี้ขายด้วยเหรอครับปอน
ใช่ครับ
เหรอ
เรามีบริการทำรถ sidecar ให้นะครับ ก็คือซื้อรถเราก็ถ้าอยากติด sidecar เป็นรถพ่วงสำหรับคนซ้อน ออกทริปด้วยกันก็ราคาไม่แพงครับเจ็ดหมื่นห้าแล้วระบบติดตั้งไฟ แอล อี ดี นะครับ
Sidecar
ใช่
อย่างเดียวเจ็ดหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่โซล่าพี่ได้ไหม
ใส่ได้
เออแต่ก็ดูแบบว่าย้อนยุคดีนะ
ครับ
แบบวินเทจวินเทจ แล้วก็ผมเองนะครับไม่ได้ รับสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับเพราะว่าก็จริงๆแล้วก็แค่เป็น มาในฐานะ user คนหนึ่งนะครับไม่ได้มาในฐานะที่ มาเป็นสปอนเซอร์หรือเป็น influ อะไรผมไม่ใช่นะครับผม ก็แค่ user คนหนึ่งที่ใช้แล้วก็ คิดว่ามันเป็นรถที่ราคาจับต้องได้ถูกดีแล้วก็ service ง่ายนะครับแต่ตอนเนี้ย มันอยู่ในช่วงการันตีผมก็เลย ใช้เขาเรียกว่าสิทธิ์ของผมอย่างเต็มที่เป็นอะไรนิดๆหน่อยผมผมเข้าศูนย์หมด ผมให้ช่างมายกไปหมดเลยครับ นะมันก็มีปัญหาแหละทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามี แล้วรับผิดชอบได้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ เขาโอเคเขายังรักษามาตรฐานเขาอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่รับผิดชอบบ่ายเบียงอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเขาโอเค นะครับผมไม่ได้สปอนนะครับไม่ได้สปอนอะไรทั้งนั้น ก็แค่รู้สึกว่า มันเป็นแบรนด์ของคนไทยเราก็อยากจะสนับสนุนนะครับใครจะสนับสนุนแบรนด์ไหน ก็ ผมไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่า ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นรถไทยคนไทยทำทุกอย่างครับคนไทยทำเองเนี่ยมันต้องจ้างอัตราแรงงานไทยเข้ามาทำงาน เพิ่มขึ้นคนไทยก็จะมีงานทำ ผมคิดแค่ แค่ง่ายๆแบบนี้นะครับ